ช่วยจอดอัจฉริยะ ถ้าจะใช้ระบบนี้เราต้องมีการล็อกเข็มขัดก่อนนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอนะครับว่าระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ เทียบข้างนะครับอันแรกเทียบข้างอันที่2นะครับจะเป็นตัวเข้าซองนะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับจะเป็นตัวที่ออกจากช่องจอดนะครับ หลังจากที่เราดูรีวิวเจ้าตัว Ranger Raptor ไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวยันจะมาเจาะลึกนะครับวิธีการจอดอัจฉริยะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับมีระบบการจอดอัจฉริยะด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเข้าช่องจอดแล้วก็เทียบข้างนะครับแล้วก็ออกจากซองนะครับเราจะมาดูวิธีการใช้งานช่วยจอดแบบอัจฉริยะนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับเราก็ล็อกเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับเพราะว่าเราจะจอดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรากดที่ตัว P นะครับ เนี่ยครับจะขึ้นหน้าจอนะครับเป็นระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดที่หน้าจอนะครับเลือกการจอดนะครับก็จะมีอันแรกเทียบข้างอันที่2นะครับจะเป็นตัว เข้าซองนะครับแล้วก็ตัวที่3นะครับจะเป็นตัวที่ออกจากช่องจอดนะครับเรากดที่เราจะเข้าช่องจอดนะครับ ก็คือเข้าซองนั่นเองนะครับเราก็ต้องกดที่ตรงนี้นะครับกดเรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ดีได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ขับไปเลยหลังจากนั้นก็ขับได้เลยนะครับ ปึ๊บ ระบบจะสแกนหานะครับด้วยความเร็วไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับจะสแกนหานะครับ นี่ครับก็จะขึ้นระบบคำว่าช่วยจอดอัจฉริยะนะครับหลังจากนั้นเราก็วางมือจากพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็เข้าที่เกียร์ N นะครับ แล้วก็ กดที่ตัว P ค้างไว้นะครับแล้วก็ปล่อยทุกอย่างเลยครับให้มันทำงานเองได้เลยครับ นี่ครับมันจะหมุนเองนะครับพวงมาลัยจะหมุนเองนะครับสังเกตเลยนะครับ แล้วก็สังเกตที่เกียร์ด้วยนะครับมันจะเปลี่ยนเองนะครับพวงมาลัยก็จะหมุนเองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรทุกอย่างครับปล่อยทุกอย่างเลยนะครับแค่เอามือกดที่ตัว P อย่างเดียวนะครับ นี่ครับ หมุนเองเลยอัจฉริยะมากครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะชนหรืออะไรนะครับเนี่ยเอาเท้าออกจากคันเร่งได้เลยครับเบรกเราก็ไม่ต้องแตะนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยครับระบบช่วยจอดอัจฉริยะเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เราก็ปล่อยมือจากตัว P ได้เลยเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับเป็นยังไงบ้างครับอัจฉริยะไหมครับสุดยอดนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะครับของรุ่น Ranger Raptor นะครับหวังว่าทุกคนคงชอบนะครับแล้วก็สามารถมาทดลองได้นะครับที่ยันก็ได้นะครับที่ Ford เพชรเกษม 77 นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องยันไว้ด้วยนะครับถ้าอยากจะให้ยันรีวิว ระบบแบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ